สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้จะเป็นการเล่าหนังสือแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตก้าวย่างแห่งปัญญา โดยผู้เขียนก็คือคุณมนทิลาจูทะพุทธิ เป็นของสำนักพิมพ์สามสีนะครับ ต้องยอมรับว่าก่อนหน้าที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมรู้ประวัติและงานของแม่ชีศันสนีย์น้อยมาก มีเพียงครั้งเดียวที่ได้ฟังประวัติคร่าวๆ ผ่านการชมคลับไฟเดย์ที่ท่านได้มาแบ่งปันประวัติชีวิตสั้นๆ ในช่วงที่พบรักกับคุณเสถียรจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเท่านั้น ผมจึงดีใจมากๆที่พี่อ้อยหรือคุณมนทิลาจูทะพุทธิ อดีตบก.นิตยสารแพรวสุดสัปดาห์ ผู้ซึ่งทำงานรับใช้แม่ชีศันสนีย์ถึง 26 ปี ได้เมตตาส่งหนังสือที่เขียนเองเล่มนี้มาให้ วันนี้เรามารับรู้ประวัติของนักบวชสตรี ผู้เป็นหนึ่งในตำนานของฟ้าเมืองไทยกันครับ โดยผมจะเล่าเป็นลำดับข้อๆดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 วันเกิดอันไร้ซึ่งพ่อ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2496 บ้านทรงไทยหลังน้อยชั้นเดียว ในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ต้อนรับสมาชิกคนใหม่ของครอบครัว บ้านที่เมื่อนับรวมทารกน้อยแล้ว ประกอบด้วยผู้หญิง5 คน ได้แก่ คุณยาย คุณป้า แม่ และลูกสาว2 คน ลูกสาวทั้งสองมีวัยที่ห่างกัน2 ปี สายสัมพันธ์คือชื่อของลูกสาวคนโต เธอมีชื่อเล่นว่าตุ๋มติ๋ม ส่วนลูกสาวคนเล็กมีชื่อจริงว่าสันสนี หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าตุ๊กตา ตุ๊กตาแทบไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของพ่อผู้ให้กำเนิด แม่ของเธอไม่เล่าอะไรให้ฟังมากนัก เธอรับรู้ภายหลังจากคุณป้าว่า พวกเธอเป็นเพียงบ้านเล็กของคุณพ่อที่ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียงตามกฎหมายใดๆ ทุกคนในบ้านช่วยอบรมเลี้ยงดูเด็กทั้งสองอย่างเต็มกำลัง ไม่ได้รู้สึกโหยหาความรักจากพ่อแต่อย่างใด โดยเฉพาะแม่ที่ปลูกฝังในเรื่องของการรู้จักให้ รู้จักรับ ที่สำคัญยังสอนให้รู้จักคุณค่าของการทำงาน รับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งสำคัญมากๆ แม่สอนให้เธอรู้จักอดทน ต่อสู้อย่างเข้มแข็ง ทว่าให้อ่อนโยนนิ่มนวล ซึ่งจะทำให้ชนะประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ทั้งปลูกฝังหัวใจใฝ่ธรรมะ โดยการใส่บาตรทุกเช้า ขอให้หนูมีดวงตาเห็นธรรม คือคำอธิษฐานที่หนูน้อยตุ๊กตาอายุไม่ถึง3 ขวบ พูดหลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยในวันหนึ่ง แม่รับฟังอย่างรักใคร่ โดยมิรู้เลยว่าเมล็ดพันธุ์ที่เพาะไว้ในวันนั้นจะเติบใหญ่เป็นต้นไม้อันร่มเย็นแก่ผู้คนจำนวนมากในอนาคต 2. พบสัจธรรมครั้งแรกจนเกือบทำให้เสียศูนย์ เมื่อโรงเรียนใกล้บ้านไม่มีชั้นประถมปีที่ 5 แม่จึงจำต้องส่งลูกสาวทั้งสองจากอ้อมอกไปเรียนต่อที่โรงเรียนไกลขึ้นโดยพักอาศัยอยู่กับผู้เป็นป้าและจะมารับกลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์เวลาผ่านไปตุ๊กตาขยับขึ้นชั้นม.1 เลยขอแม่กลับมาอยู่บ้านและนั่งรถไปกลับเพียงคนเดียวโดยพี่สาวยังคงพักอยู่บ้านป้าเหมือนเดิมเพราะต้องเตรียมตัวสอบเข้าพยาบาล ทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวราบรื่น แต่แล้วเหมือนฟ้าถล่มลงตรงหน้า แม่เส้นเลือดแตกในสมองเสียชีวิตอย่างกระทันหันทิ้งให้ลูกสองคนโดยเฉพาะตุ๊กตาในวัย15 ปีที่ต้องเคว้งคว้างหมดแล้วที่พึ่งทางใจและทางกาย แม้คุณป้าจะปราณีเธอเหมือนลูกในไส้แต่ความอบอุ่นคุ้นเคยย่อมไม่มีทางเทียบเคียงกับแม่ได้เลย ความโศกเศร้าส่งผลให้เด็กที่เคยเรียนดีสอบได้ที่หนึ่งกลายเป็นเด็กเรียนอ่อนสอบตกซ้ำชั้นจากเคยคิดสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็เบนเข็มมาเรียนครูซึ่งเป็นสัมมาอาชีพเดียวกับแม่ ด้วยคำนึงว่าแม้จะไม่มีแม่แล้วขอเลือกทำอาชีพเดียวกับแม่ก็ยังดี 3. วัยทำงานที่พุ่งทะยานไปข้างหน้า พอเติบโตเด็กสาวก็เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยคณะศึกษาศาสตร์ระหว่างรอฟังผลสอบเธอไปติวภาษาอังกฤษและได้อ่านหนังสือพิมพ์จนพบว่าโรงเรียนสอนตัดเสื้อกำลังประกาศรับสมัครนางแบบ ไม่รู้อะไรดลใจให้เธอลงสมัครกับเขาด้วยผลคือเธอติด1 ใน 10ของผู้เข้ารอบสุดท้าย เมื่อวันประกวดจบเธอได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งควบกับนางงามบุคลิกภาพยอดเยี่ยม ต่อมาการเป็นนางแบบได้นำพาโอกาสมากมายเข้ามาจากเด็กต่างจังหวัดธรรมดาได้ไปออกทีวีและบินไปเดินแบบที่ญี่ปุ่นถึง2 ครั้ง เมื่อการรักษารูปร่างให้งดงามเป็นสิ่งจำเป็นเธอจึงไปออกกำลังกายที่ World Club สถานออกกำลังกายครบวงจรที่มีชื่อเสียงที่สุดในพ.ศ. 2519 ที่นี่เองไม่รู้ด้วยถูกชะตาหรืออะไรเธอได้รับโอกาสใหม่จากคุณรุ่งทิวาจุลเดชะเจ้าของ World Club ที่ทาบทามให้มาทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ในสถานที่ออกกำลังกายแห่งนี้ 4. วันที่พบรักจนชีวิตยุ่งเหยิง ตอนนี้ตุ๊กตาเริ่มมีชื่อเสียงจากการทำงานหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ทุกเสาร์อาทิตย์กับคุณดำรงพุทธตาลและมีงานประจำเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ World Club รวมทั้งได้มีโอกาสทำโครงการคืนสู่สังคมหลายต่อหลายครั้งสร้างชื่อเสียงให้แก่ตัวเธอและ World Club อย่างมากรวมทั้งยังได้เดินแบบเป็นระยะซึ่งการเดินแบบนี้เองได้นำพาให้รู้จักกับหนุ่มใหญ่ชื่อเสถียร เสถียรสุต มหาเศรษฐีผู้ทำธุรกิจหลายอย่างรวมทั้งเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าเพลินจิตอาเขตอีกด้วย หลังจากรู้จักกัน คุณเสถียรไม่ปิดบังความรู้สึกของตนด้วยการส่งดอกไม้มาให้ แล้วยังโทรหาเพื่อพูดคุยสั้นๆทุกวันอย่างเสมอต้นเสมอปลาย คุณเสถียรปิดท้ายบทสนทนาด้วยคำว่าคิดถึงนะ นั่นทำให้หญิงสาวเกิดความไว้วางใจ จนจิตใจเริ่มหวั่นไหวทีละเล็กทีละน้อย ความอบอุ่นนี้ เธอที่ไม่เคยได้รับจากผู้ชายใดมาก่อน เติบโตจนกลายเป็นความรักแรกและรักเดียวของเธอในที่สุด คุณเสถียรมีครอบครัวหรือยังคะ เธอตั้งคำถามขึ้นมาในวันหนึ่ง เมื่อรู้ใจตัวเองอย่างแน่นอนแล้ว หนุ่มใหญ่สบตาด้วยแววตาจริงจังและจริงใจ คุณ อายุขนาดนี้แล้ว จะไม่มีครอบครัวเป็นไปได้อย่างไร แม้จะตอบอย่างไม่ปิดบัง แต่ก็ทำให้หญิงสาวใจหายวูบ ต่อให้รักมากเพียงใด แต่ภายในเธอรู้ดีว่าการคบกันต่อไปย่อมไม่ถูกต้องอย่างแน่นอน บัดนี้เธอเข้าใจหัวอกความทุกข์ของผู้เป็นแม่ได้อย่างดีทีเดียว ระยะเวลาทอดยาวไปหลายปี จนเมื่อสับสนมากเข้า เธอจึงตัดสินใจขอลาพักร้อนกับเจ้าของ World Club เพื่อไปสำรวจหัวใจตัวเองที่ประเทศอังกฤษ เป็นระยะเวลา3 เดือน แล้วพอกลับมาสถานการณ์กลับยิ่งแย่ลงไปอีก สังคมเริ่มซุบซิบนินทาหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เมื่อหนทางออกจากปัญหาเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก คุณเสถียรเลยถามตรงๆว่า ต้องไปที่ไหนถึงจะทำให้หญิงสาวมีความสุข วัด เธอตอบอย่างไม่ลังเล ถ้าเช่นนั้นคุณบวชไหม หนุ่มใหญ่ถามจริงจัง ด้วยเคยพูดคุยเรื่องการบวชกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาก่อน และตรงใจกับคนรักอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อหญิงสาวพยักหน้ายินดีรับการบวช ทุกอย่างจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และนั่นคือการบวชครั้งสุดท้ายของแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต 5. วันที่เดินทางธรรม 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2523 แม่ชีได้ไปบวชที่วัดสิริวงศ์ธรรมนิมิตร โดยมีพระครูภาวนานิพพาน เป็นพระอุปัชฌาย์ตามที่คุณเสถียรแนะนำ สำหรับตัวคุณเสถียรเอง จากที่เคยตื่นนอนตอนใกล้เที่ยง กลับเดินทางมาที่วัดเวลาตีสี่ทุกวันไม่เคยขาด นับจากนั้นเขาก็กลายเป็นโยมอุปถากคอยดูแลความเป็นอยู่ของแม่ชี รวมทั้งเป็นกำลังหลักในการพัฒนาวัดไปพร้อมกัน จากเดือนเป็นปีเป็น2 ปี เรื่อยมาจวบจนหลายปีผ่านไป แม่ชีก็ยังคงบวชอยู่ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอุบายของหลวงพ่อที่ทำการบวชให้ด้วย อยู่มาวันหนึ่ง หลวงพ่อก็เรียกแม่ชีเข้าพบเพื่อแจ้งว่ามีที่ดินซึ่งเป็นของลูกศิษย์อยู่8 ไร่ในซอยวัชรพล สนใจบ้างไหม ด้วยเห็นว่าหลวงพ่อไม่เคยแนะนำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ แม่ชีจึงไปปรึกษากับคุณเสถียรและได้ตกลงใจซื้อเอาไว้ ที่ดินผืนนั้นต่อมาจึงพัฒนาเป็นเสถียรธรรมสถาน สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ อาจอาสภะเมตตาตั้งชื่อให้ เสถียรธรรมสถานนี้หมายถึงสถานที่ที่มีธรรมะอันมั่นคง เสถียรธรรมสถานที่พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา รวมทั้งรองรับผู้สนใจใฝ่ธรรมะไม่ใช่แค่กับคนไทย แต่รวมไปถึงผู้คนมากมายทั่วโลกที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนและปฏิบัติธรรมที่นี่ 6. วันที่ออกสู่โลกกว้าง นอกจากทำโครงการหลายอย่างเพื่อผู้หญิงที่เจอปัญหาในชีวิต นักบวชสตรีผู้ต้องโทษในประเทศแล้ว แม่ชีศันสนีย์ยังมีโอกาสทำงานระดับประเทศและนานาชาติมากมาย บางส่วนของการทำงานมีดังต่อไปนี้ ได้รับเชิญจากท่านติชนัทฮันให้เดินทางไปดื่มน้ำชาและเรียนรู้เรื่องการสร้างกิจกรรมเพื่อหลอมรวมและปฏิบัติธรรมอย่างเรียบง่ายที่หมู่บ้านพลัมประเทศฝรั่งเศส ได้เข้าเฝ้าองค์ทะไลลามะที่ 14 อย่างใกล้ชิดและอย่างห่างๆในหลายประเทศถึง 5 ครั้ง ได้ขึ้นเวทีงานประชุมนานาชาติเอดส์โลกที่จัดขึ้นที่กรุงเทพ มีผู้นำ ดารา นักแสดง บุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นพันคน รวมทั้งได้สนทนาธรรมกับริชาร์ดเกียร์ด้วย ได้ลงพื้นที่พูดคุยให้กำลังใจแก่ผู้สูญเสีย คุณหมอ ทหารและจิตอาสา รวมทั้งพิจารณาสังขาร ทั้งได้อุทิศส่วนกุศลในเหตุการณ์สึนามิที่เขาหลักจังหวัดพังงา ต่อมาก็เดินทางไปให้กำลังใจและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับดอนชี นักบวชสตรีในกัมพูชา ผู้สูญเสียสามีและลูกไปในสงครามล้างเผ่าพันธุ์อันยาวนาน ทั้งได้เดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำเยาวชนเอเชีย ที่พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สันติภาพที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้เยาวชนตระหนักถึงสันติภาพผ่านระเบิดนิวเคลียร์ และยังได้เข้าร่วมประชุมสุดยอดสันติภาพแห่งสหัสวรรษของผู้นำทางศาสนาจากองค์การสหประชาชาติมี 188 ประเทศทั่วโลก ที่จัดขึ้นที่กรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก่อนที่ 2 ปีต่อมาท่านก็ได้เป็นหนึ่งในผู้กล่าวปาฐกถาบนเวทีด้วย และได้เข้าร่วมประชุมมุมมองของผู้หญิงทั่วโลกที่มีต่อการปฏิวัติอิสลามณกรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน รวมทั้งได้เข้าประชุมกับหุ้นส่วนของสตรีเพื่อสันติภาพในตะวันออกกลาง สู่ความยุติธรรมและปรองดองณประเทศจอร์แดน รวมทั้งงานอื่นๆอีกมากมาย 7. A Walk of Wisdom ก้าวย่างแห่งปัญญา วิกตอเรียโฮ เป็นหนึ่งในทีมสื่อคณะทำงานการประชุมผู้นำสตรีทางศาสนาและจิตวิญญาณ ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอได้รับมอบหมายให้สัมภาษณ์แม่ชีศันสนีย์ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มสตรีที่มาประชุมด้วย หญิงผมทองถามคำถามนักบวชหญิงจากเมืองไทยหลายต่อหลายคำถาม เมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลง เธอถึงกับร้องไห้อย่างกลั้นไว้ไม่อยู่ด้วยความตื้นตันกับคำตอบที่กระแทกใจอย่างจัง ความประทับใจนั้นทำให้วิกตอเรียทิ้งงานที่มีรายได้สูง และตัดสินใจหันมาทำภาพยนตร์สารคดี ประวัติชีวิตของผู้นำสตรี 13 ท่าน ซึ่งแน่นอนว่าแม่ชีศันสนีย์ก็เป็นหนึ่งในนั้น ทีมงาน 8 ชีวิตได้บินมาเมืองไทย และถ่ายทำวิถีชีวิตทางธรรมนานเกือบเดือน ก่อนได้รับชื่อสารคดีว่า A Walk of Wisdom ก้าวย่างแห่งปัญญา ตัวหนังออกฉายครั้งแรกที่งานประชุมในประเทศเปอร์โตริโก ที่ตอนแรกแม่ชีตัดสินใจปฏิเสธคำเชิญ ที่จะไปร่วมงานในตอนแรก ก่อนที่จะเปลี่ยนใจเมื่อได้รับจดหมายเชิญครั้งที่2และรับทราบหัวข้อสนทนา เรื่องความกรุณา ความอดทนอดกลั้น และความไม่มีตัวตน จากออสการ์ เอเรียส ซานเชก บุรุษผู้ซึ่งเคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีพ.ศ. 2530 และเป็นถึงอดีตประธานาธิบดีของประเทศคอสตาริกา ที่นี่เองแม่ชีได้พบกับอัลวาลัน ชาฮูรี รองเลขาธิการสหประชาชาติ รวมทั้งได้พบกับดีพักโชปรา ผู้นำทางจิตวิญญาณระดับโลกชาวอินเดียที่มาร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากออกฉายที่นี่ประมาณ 2 เดือนต่อมา ภาพยนตร์สารคดี A Walk of Wisdom ได้รับเลือกให้เข้าประกวดในงานประกวดภาพยนตร์นานาชาติซานตาบาบาร่าและสร้างปรากฏการณ์คนจองซื้อตั๋วแน่นขนาด จนต่อคิวยาวไปถึง 2 ช่วงถนน เมื่อรับชมจบ ผู้ชมถึงกับยืนปรบมือให้อย่างยาวนาน ทั้งสตีเฟน ไซมอน ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง What Dream May Come และ Somewhere in Time ได้บอกว่าแม่ชีได้ช่วยเยียวยาลูกสาวคนโตของเขา จึงตัดสินใจซื้อไปฉายต่อที่ Spiritual Cinema Circle เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2548 คนไทยจึงมีโอกาสรับชมสารคดีนี้ในโรงภาพยนตร์ เนื่องในโอกาสครบรอบวันบวช 25 พรรษาของแม่ชี 8. บทส่งท้าย หนังสือแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุต ก้าวย่างแห่งปัญญา ยังมีรายละเอียดและคำสอนแม่ชีอยู่เยอะมาก ทว่าเนื้อหาในเล่มสิ้นสุดการเดินทางตรงการสร้างสารคดี เนื่องจากเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมานานมากแล้ว ฉบับที่ผมนำมาเล่านี้เป็นฉบับพิมพ์ใหม่ ซึ่งเป็นครั้งที่ 5 ซึ่งออกวางขายเมื่อต้นปี 2565 ทว่าหนังสือเล่มนี้ได้ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่เกือบ 20 ปีก่อนแล้วครับ สิ่งที่อยากเล่าเพิ่มเติมเหตุการณ์สำคัญที่ต่อจากในหนังสือก็คือ 11 ธันวาคม 2560 คุณเสถียร เสถียรสุต ผู้ร่วมก่อตั้งเสถียรธรรมสถานได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดในวัย 91 ปี พ.ศ. 2563 เกิดโรคโควิดระบาดอย่างหนัก แม่ชีศันสนีย์ได้ดำริให้สร้างศูนย์การเรียนรู้และสถานปฏิบัติธรรม เสถียรธรรมสถานแห่งที่2 เรียกว่าหุบเขาโพธิสัตว์ ไว้เพื่อเป็นมรดกโลกจากที่ดินที่ได้รับบริจาคที่แก่งกระจานเพชรบุรี โดยการก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็วจากการร่วมไม้ร่วมมือของลูกศิษย์และนักบวชจำนวนมาก 7 ธันวาคม 2564 แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต กลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบในเวลา 18:23 น.สิริอายุ 68 ปี ด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารที่ป่วยมาตั้งแต่ปี 2560 ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยความรู้สึกเต็มอิ่มในเรื่องราวที่ละเอียดและรับรู้ความเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้ของแม่ชีศันสนีย์ นอกจากนั้นยังเต็มอิ่มในภาพประกอบที่หาชมได้ยาก และเต็มอิ่มกับความงดงามทางภาษาที่พี่อ้อยบรรจงถ่ายทอดงานแห่งชีวิตชิ้นนี้ขึ้นมา ระหว่างอ่านก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่น ความเมตตาของท่านเป็นอย่างมาก ไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนจำนวนมากรักแม่ชี ระหว่างอ่านมีน้ำตาไหลไป2 รอบด้วยครับ โดยเฉพาะตอนที่ใกล้จะจบเล่ม รู้สึกได้ชัดเจนถึงประโยคที่พี่อ้อยเขียนความในใจตอนต้นเล่ม เมื่อสังขารของแม่ชีไม่ได้อยู่อีกต่อไปว่า เมื่อจิตสงบเราจะพบกัน ขอความสุขสงบจงบังเกิดในจิตใจของผู้ฟังทุกท่านนะครับ ธรรมะสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ครับ